The Devil Return
เป็น Walker ดีกว่า
เดี๋ยว
แต่ละคนมันจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ผมเลือกนี่กับ machete ด้วย
อันนี้ระดับกลางนะ
ครับผม วันก่อนที่ไปเล่นกับคุณเปรี้ยวแล้วเพื่อนเพื่อนคุณเปรี้ยวท่านระดับไหนอะครับ
เล่นกลางเลยอ่ะ
อืม
Nightmare เถื่อนเกินวะ ตัวใหญ่มา wave แรกเลยอะ
โอ้โห ให้เราได้ลองกันหน่อยเถอะ
ตัวแค่ มันมาตั้งแต่ด่านแรกอะ
อ๋อผมยังไม่ได้กด
ผมไปเข้า
ครับ
ไอ้ระดับยากสุดอะเราเล่นฮอลลี่อะ แม่งเล่นไปแล้วไงแต่ว่าผมเพิ่งมีแต่ไอ้ไม้ตะบองอะไม่มีปืนเลย
โอ้โห
อ๋อ
อย่างซวย
นึกแล้วแบบมันน่าจะสยองมากเลยนะครับ
ตอนที่ผมบอกว่าใส่ perk ไอ้ฮอลลี่มันสายตีใกล้ใช่ไหมผมก็ใส่ perk ตีแล้วเพิ่มเลือดแม่งตีไม่ทันจริง
ต้องใช้ขวานไหม
ๆใช่ขวานมันฉับเดียวอยู่ไม้ตะบองมันต้องสอง
เอาเลยเลือกปืนเลย
ผมเอา shotgun นะ
ใช่
What the fuck are we gonna do? They're everywhere!
We survived the collapse. We can survive this.
เฮ้ยผม
Rover 2, this is Hope 1.
เป็น ถือนี่แล้ว
Do you copy?
We're here.
Need all cleaners back at the Ville, pronto.
โหได้ลูกโม่ว่ะ
Hard copy?
Wilco, sir. Over and out.
Hope 1 out.
See, Walker?
ไม่เป็นไรช่าง มัน
He knew what you were doing.
ไปดีกว่า
Should never have agreed to come with you.
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ผม
Stay alert, stay alive.
ผมยัง
Rest in peace.
สั่น อ๋อกดเปิดประตูไม่ได้โอ้ยติด
เออ
มันโดนเพื่อนได้เราต้องระวัง
ทำไมเปิดประตูไม่ได้
อ่ะ ต้องต่อย ต่อยหรือยิงก็ได้
อ๋อ
โอ้ขอโทษครับ โดน
<laughs> ตีกันเองแล้ว
โดนเดิน
Need that.
มี
M1
ลูเซีย
M1A
Meds here.
เก็บ เก็บเลย
They'll help keep you in the fight.
Could come in handy.
พอดีผมไปซื้อปืนอะไรมาวะ
Need to find a good vantage point. See how bad it is.
MP5 มาครับผม
Need to reload. Meds. Assault rifle here.
ของกันมีอะไรไหมไม่มี
This way.
Need this.
อู้
Where are you guys?
กดซีอีกแล้ว
Do I smell or something?
Be on guard.
มีลูกซองอะ
เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้เขือนเฮ้เขือน
Shotgun.
เอ้ยลูกโม่ว่ะแต่ไม่ใช้อ่ะใช้ดีดีกว่า
เฮ้ยเฮ้
I'm ready.
ยผี
You ready?
ผี ผี
Kick ass!
ผีผีผี
ตัวใหญ่ข้างหลังหรือด้านขวา
โอ้ยโดนโดนโดน
โอ้
มีคนมีคนยิงกระเด็นเลย
Sorry! Gotta pay more attention to where I point this thing.
ผมเห็นผมโดนได้ไงไม่รู้ มันกระเด็นไกลมาก
ไม่ มันมีคนยิงแตกเมื่อกี้ผมจะต่อยให้มันถอยหลังกลับไป
อืม
ผมไม่ได้ยิงมันนะผมยิงคุณออฟฟิศเมื่อกี้
เยี่ยมจริงนะ
ไม่ อย่าแกล้งผม
ได้ยินก็ชื่นใจ
ผมว่า
ในเกมเนี้ยมัน
SMG here.
อีก
Shotgun here.
เฮ้ย
คนนึงเป็นบอทหรือว่าเป็นผู้เล่นครับ
ผู้เล่นครับส่วนใหญ่มันจะจับ
เป็น
อ๋อ
มาเจอผู้เล่นก่อนเสมอ
อย่างนี้นี่เอง
กดคิวแท็กได้
Oh, yeah!
เก็บทุกอย่าง
It's your lucky day, HR.
โอ้ โห
Reloading.
ใครมันจะเก็บกระสุน sniper ไปทำดอยไม่ได้ใช้
เออ
Shit.
ผมเก็บหมด เลย
I'm sorry, Ren.
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่ไปให้
มันให้เพื่อนได้นะ
Come on.
เพื่อนก็ได้
We need to keep moving.
ตรงนี้มีครับ
เต็มเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อกด Q ผมไปกดเอา
พร้อมไหม
เอาเลยฮะ
เราจะยิงเก็บมันก่อนระหว่างนี้มันจะ
See anyone's name on it.
เอเตอร์เอาแล้ว
Gotta hurt.
Check your fire!
Sorry.
ที่ดีตาย
Going in!
Scared? They better be.
Yes!
Mm-hmm.
เก็บเพื่อนหน่อยกระสุน sniper เต็มแล้ว
ของผมเต็มแล้วเหมือนกันอ๋อสุดแล้ว
And that's why I spent my weekends at the range, Brett. No, I didn't party and get wasted with you and the others, and that's why I'm still here.
เห็น เพื่อนตัวสีแดงนี่ตกใจ
ไปยิงเพื่อนอ่ะ
เกือบหลายรอบแล้ว
เห็นตัวใหญ่มา
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยผมเหมือนโดนอ้วก
Need to reload.
Really nice!
มาสองตัวไม่ได้
โอ้โดนระเบิด
Oh, fuck no!
ก็ผมช่วยมันนะ
Keep your distance, Hansy. Come on, move it.
อืมอืม
ลุกเร็วพืช come on come on
Muchas gracias, my friend.
I'll take this. Pipe bomb.
อุ้ย ไม่ได้โดนใครนะ
Mine now.
None the worse for wear.
พอดีผมโดนตีโอเคตีโดนคุณอ๊อฟนี่เอง
ผมว่าเลือดผมเหมือนมันจะขึ้นแล้วมันก็ลด อุ้ย เฮ้ยตรงนี้มีนก ผมจำได้
Could come in handy.
โอ้ยอ้วกอ้วกอ้วก
Reloading. Loader incoming.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
เฮ้ยตัวใหญ่ยิงก่อนเลยนะครับ
Loading.
ไส้แตกไปซะ
อ๋อรอบนี้ไม่มีนกเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันน่าจะสุ่มนะ
ถูก
อืม
Is anyone still out there?
ไม่มี
We need help.
นู่นน่ะนก
They've got us trapped.
Don't worry, we hear you.
Oh, thank God. We thought we were the only ones left. We could really use some assistance. We're pinned down in the old...
อืม อะไร
Fuck.
เสียงวิทยุ
อืม
Yeah!
ผมไปฟันมันผมขอไปฟันมัน
LMG here. Look, over there. Ammo here. Stick to the center and you'll be fine.
ตัวใหญ่
Need to reload. Need to reload. Let's go, Dottie.
อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยกระตุก
โอ้โห วิ่งครับ
อาจจะเยอะก็เยอะ
ไปดูข้างหน้านั่งแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนเราอยู่ข้างนอก โดนนกอ่ะ
ไอตัวพ้นกด
ตายวะ
Reloading.
Reloading!
เติมเลือดก่อนไม่ไหวแล้วตาย
ฆ่ามัน ต้านไว้
Just in the nick of time!
พี่
Fortune favors the bold.
ไป
At least that's what they say.
เรา มันมีตรงไหนเป๊ะได้ <laughs> สับใหม่
Just what I wanted.
โอ้โหข้างหน้า
โอ้โหนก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 บวกนก
There.
เอาจริงเรายิงกันขนาดนี้ซอมบี้มันอะไรเพราะนกเอง
โอ้ตัวใหญ่
ตรงนั้นผมก็เดิน
<laughs> อาจจะอยู่ก็อยู่ไปแล้ว
ยังไงต้องเป็นผม
อ้า
ไปแคมป์ให้
เข้า
About time.
ไปแคมป์ให้
เข้าด
Getting bored.
ี ไปบางระจันมาแล้วเว้ย
มีกล่องตรงนี้
We should be sticking together.
เซฟรูมแล้วไปเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
It's right ahead. Come on. Friendly fire!
Well, watch where you park yourself.
เป็น
เมื่อกี้คนมีคนมาขวางอยู่กำลังจะยิง
ครับ
ไป
โอ้ซอมบี้
ตัวเองอยู่เอาปืนอะไรดีวะ
Glad you guys could keep up.
ปิดประตูด้วย
อ๋อ
Look at this!
ตึง
มีคนแอบ
ตึงตึง
ก็จะหมดเลฟเดท
ครับ
บอกว่าเล่นไอ้ตัวมัมดีกว่าฮอลลี่ไม่ work เลย
ไม่ชอบอ่ะ
ไอ้ตัวมัมมันใส่ perk ได้หลายอันพร้อมกัน
อืม
ไอ้ฮอลลี่มันใส่ด่านทีละอัน
1/2ล็อกดาวน์ อืมแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับเวลาแบบสุ่มการ์ดนี่ก็เหมือนกับเงื่อนไขในการเล่น
ใช่ใช่ อ่ะ นึกก่อนมันอะไรดี
ว้า
อืมเอา ทีมเพิ่มทีมแบกกระสุนเพิ่มดีกว่า
This will have to do, I suppose.
Is now a good time to bring up the elephant in the room? Like the guy hiding in the corner, squatting in his own pee?
Didn't ask you to be here. Best you went. The door's clearly marked. Unless you're buying. Just get what you need and get out. Get enough copper and go live the sweet life.
เอากระสุนปืนพกมา
อ๋อได้ครับผม
Need that.
เก็บเลยเก็บเลยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
I think I need more pockets, because I definitely need more stuff.
Ain't no such thing as a free lunch.
What is it with all this macho going alone shit?
I'm fine, but I should probably take care of this.
โอเคผมพร้อมแล้ว
Safety's off.
กลางยิง ตรงนู้นมีนกนะ
ครับผม โดนนกนี่มาเป็นแถวแน่เลย
LMG. There.
ตีอย่างนั้นเหรอ
เออ
ไปเลย
จริงๆเราวิ่งถ้าบอสมาเราวิ่งเข้ากับอุโมงค์เลยก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
อืม
ผมว่า
ใช่
ตู้มาเลยดีกว่า
ได้ครับ
You know that moment in a horror movie?
I see something.
วิ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
Go in the basement. My brain to me right now.
โอ้ยมันกระตุก
Oh shit!
Oh, I'm out of here!
หนี
Need to reload. Oh, now of all times.
Really would like some help over here?
นี่ไปห้องนั้นเลย นี่ไปบอมปะ
Watch me. Need to reload.
ไม่มีเลยครับ
เออ
This way.
I believe it may have seen us.
อุ้ยไอตัวระเบิด
Oh, okay. Let's do this.
Light 'em up.
Reloading.
อุ้ย
Nice!
Taking this.
วางแผนลูกชิ้นนะ
Look out!
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเลือดหมู
เออ
I'll take this.
ผมว่าขึ้นไป
Where are these freaks coming?
Going round!
Reloading!
โซนข้างหน้าเลยแล้ว ก็มีรูให้ยิงอยู่ดิ
I got a med kit. Use it.
อะไรก็ได้
ไปเลยก็ได้
อ๋อไปเลยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลาก่อน
It's like we got bigger problems to worry about than just a river.
ซ่อง
แต่
Yeah, much.
ไปละไปละ
อุ้ยเสียง
Not today, motherfucker! Over there.
I thought they were dying out.
มีกล่องพยาบาลตรงนี้นะ
Doesn't matter right now.
ได้ได้ได้
Concentrate on getting back to Fort Hope.
Reloading!
First aid cabinet there.
มีปื๊ดผม
อ๋อ
ยังไม่ต้องก็ได้
ใช้ตังค์
ให้ครั้งแรกมันฟรีครั้งต่อไป400
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ผมปืนไปแล้วแต่ถ้าเกิดไงเดี๋ยวโอนตังก็ได้ไม่ซีเรียส
Anyone got some spare rounds?
ไม่เป็นไร ผมมี perk เพิ่มเลือดอยู่
Bandages!
Patching myself up.
Oh yeah!
สี่
Don't worry about me. Patching myself up.
Well, what do you know?
Holly, you need to take care of that.
โล่งใจ
คุณออฟเก็บไปหน่อย
อ๋อเก็บไอ้ผ้าพันแผลนะครับ
อ่ามันเด็ด
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้มีขวานด้วย
Assault rifle here. Need that.
คุณช้างพันแผลได้นะ
เดี๋ยวผมตีซอมบี้เอา
งั้น
Seize the day!
ผมพันละ
Patch it up.
M16 กับ MP5 เอา MP5 ก็แล้วกัน
This is gonna end badly for one of us. Here's hoping it's you.
Got a stash here.
ห้องนี้ขวา
Axe here.
Nice!
Bandages.
มีปืนกลเบาตรงนี้
มีผ้าพันแผลกันหนึ่งครับ
Bandages!
เก็บไม่ได้สตันกัน
First aid cabinet.
เปิดได้ทีหนึ่งฟรี
ซื้อฟรีเฮ้ยงั้นผมใช้แล้วเฮ้ย ผมจะใช้ทำไมวะ
Got ammo here.
คุณช้างมาใช้ดีกว่า เลือดผมมันเต็มแล้วไง <laughs> ผมเกือบปืดเล่น
Patching myself up. Just give me a minute.
รอคุณช้างปืดเรียบร้อย
Barrel attachment. Engaging with
The deadest of ends.
Ooh, that's gotta hurt.
Let's do this before I change my mind.
Something's not right here.
Focus your fire.
กลับเข้ารู
Oh, shit! It's back!
Come on, then.
Reloading.
I'm hoping you'll regret this more than I will.
Just wait there a second, please.
Keep it tight.
ขวานฟันตรงดีเหมือนกันแฮะ
ยิงข้างหลังอยู่
โอ้โหแขนมัน
Busy watching my back. No need to be watching yours.
ยิงให้ผิวแตก ไปเอาที่โว้ย
Cover me, reloading!
เฮ้ยมันหนี
ไปแล้วเหรอ
ครับ เห็นมันขุดมุดลงไปเลยอะครับ ไอ้เนื้อ
เออ
Well, what do you know?
Just a little bit further.
เฮ้ย โอ้โหระเบิด
Need to reload.
เอาว่า
Such trials are merely a test of one's
เฮ้ย ผมกดผิด
Shit. Then we're in big trouble.
ไม่เอาสไลด์ไม่เคย work เลยวะต้องไม่ได้ไม่มี
ไม่เห็นเลยครับ
Rest in peace.
Scared? They better be.
Watch out! Floater!
Friendly
Sincere apology.
Reload!
มันตูมแล้ว
Need that.
Almost out of ammo!
Let's see what we've got here. Ammo here.
เออโว้โว้
Could come in handy.
พร้อม
อ๋อ
เอาไม่ใช่ป่ะจะจบพอดีเลย
ก็เดี๋ยวเข้าประตูแล้วก็ปล่อยให้ไอคนนี้รับชะตากรรมไปคนเดียว
อ่า
เสียงช้างเบาจังเดี๋ยวปรับแป๊บพูดใหม่สิช้าง
ฮัลโหล
เออ ไม่ใหม่เหรอ
อะไรนะ
ไม่ใหม่ไม่
ซื้อไม่ใหม่เหรอ
ใช่ใช่ไมค์หูฟังอ่ะ
You see that?
อีกทีช้าง
ฮัลโหล
เทียบ
Glad you guys could keep up.
คุณภาพเสียงไมค์เบาลงนะ
เย่
แต่ก็งงอยู่แต่ว่าไมค์มันจ่อปากอะก็ไม่รู้ทำไมไมค์น่าจะห่วย